เมื่อกี้เข้ามาเป็นอาเนีย9ดาวนะเมื่อกี้ แล้วมันบอกว่า resource ผมเต็มผมก็เลยลงไปลบ แล้วแบบ เต็มเหี้ยอะไรของมึงมึงก็เหลือเป็ดแปดเจ็ดแปดจิกอะไรของแม่งวะผมก็งงผมก็แบบ ลบก็ลบลบของเมื่อวานออกแล้วก็ลบของ ที่เป็นวิดีโอไฟล์ใหญ่ๆออกทิ้งหมดละก็ มึงเอาเหอะอะไรก็เอาเหอะถ้ามึงยังจะ resource เต็มอีกก็ คนดูวันนี้ก็ดูไปครึ่งๆเกินแล้วกันนะครับ วันนี้ยังไงครับวันนี้ก็แน่นอนครับผมก่อนที่ ตู้เพิ่ม rate เขาจะออกไปนะครับดังนั้นผมต้องมาสุ่มก่อนนะผมเขาจะออกพรุ่งนี้เช้านะผมตอน 10 โมงเช้านะครับ นี่คือตั๋วที่ผมได้รับมานะผมไปวิ่งราวเต้นราวมานะผมเนาะทำให้ผมได้ตั๋วมาอยู่นิดหน่อยนะผมเนาะกี่ตั๋วครับเนี่ย14ตั๋วนะครับผมเนาะได้ตั๋วหนึ่งมีโอกาสจะได้ไหม เวล19เหรอไม่น่าไหววะ ไม่ได้ก็มีตามเกิดแล้วกันนะครับมันต้องวิ่งอ่ะมันต้อง stage วิ่งแล้ว stage วิ่งแม่งต้องวิ่งอีกล้านนึงอ่ะ ซึ่งผมแบบโอ้โหมึงล้านเลยเหรอเป็นล้านเลยเหรอพี่ผมก็เลยแบบ เรื่องของมึงเหอะงั้นอ่ะกูไม่วิ่งก็ได้ กูสุ่มแค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาว่ากันใหม่ก็ได้ โอเคครับคือไม่ใช่อะไรเมื่อกี้ผมจะออกไปโดดเชือกแล้วตอนนี้ผมจะไปโดดแล้วเมื่อกี้มันมีจิ้งจกกระโดดเข้ามาในบ้าน ผมก็ไล่จิ้งจกไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ออกไปแล้วโอเค ไม่มีอะไรวันนี้มาบ่นเฉยๆเดี๋ยวจะบ่นด้วยว่าแบบถ้าเกิดว่าถ้าได้ย่อมาเดี๋ยวจะโดดเชือกสัก100รอบอะไรแบบนี้นะผมเนาะ100รอบโอ้โหเดี๋ยว ลืมเอาเชือกมาด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะคนดูทำไมคนดูมันเยอะจังวะปกติเวลาผมทำคลิปที่ช่องอื่นผมนะคนดูจะแบบไร่หรอไร่หรอคนดูแบบโอ้โหอันนี้เศษคนอันนี้คนดูเหรอเนี่ยอย่างเงี้ย คนน่าจะนับได้ไม่ถึงครึ่งตัวเลยด้วยซ้ำ <laughs> นั่นคนหรือตัวอะไรครับเนี่ยที่มาดูวิดีโอกูนะครับ เดี๋ยวทำ quest ก่อนแล้วกันนะผมเนาะ ทำ quest เบาๆชิวๆนะผมวิธีทำ quest ผมก็แบบนี้ครับ แล้วเลือกด่านตีด่านไหนนะครับก็ตัวไหนมีน้อยๆก็ตีด่านนั้นเลยครับตัวที่อะไรนะ ไอ้ stage มันตัวผมไม่ค่อยมีอ่ะ ปั๊บวางมือถือลงขยับขึ้นนิดหน่อย โอเค แล้วก็ main stage ครับ main stage เนี่ยเดี๋ยวผมมาเคลียร์เองได้ปะ คือให้มันเคลียร์ก็ได้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะปะ ไม่ต้องใช้เพื่อนก็ได้มั้งชิวๆนะครับ เรามีอาเนียทั้งตัวนะครับ ตอนนี้เชือกมันพันนะครับตอนนี้มันหวั่นกันนะครับ ยุงไม่ก็มากรุงเทพมียุงด้วย วันนั้นผมอยู่ไอแถวจุฬาเนาะ ยุงแม่งบินมาเต็มเลยผมงงกรุงเทพมียุงด้วยเหรอวะอ๋อมีนะครับ มาจากไหนก็มาจากท่อแล้วมั้งคิดว่า เรากดนะครับโอ้พรุ่งนี้วันพ่อใช่ไหมพรุ่งนี้สุ่มต้อนรับวันพ่อ โดดได้43รอบครับเดี๋ยวไปโดดใหม่นะครับ ก็คนดูก็ข้ามๆไปนะครับดูไม่ค่อยรู้เรื่องก็ ผมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไปต่อ รอบนี้ได้30เหนื่อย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  กดต่อไป60หายใจ หอมนิดนึง ทำไมมันเร็วจังวะ ยังไม่รู้สึกยังไม่ทันโดดเลย เหนื่อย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  พอละ จะประมาณสัก200-300มั้ง เหนื่อย เฮ้ยโหลดเน็ตเหี้ยอะไรไม่รู้อีกเซิร์ฟเน่าเฉย มันชอบเป็นนะบางทีมันก็แบบโหลดเองเป็นอะไรก็ไม่รู้ ถ้าที่เน็ตกูก็ดี ก็ไม่มีอะไรมากครับก็นั่นแหละครับ ก็ค่อยๆไปนะครับผมเนาะ เราต้องเข้าใจเกมเพราะช่วงนี้คนกลับมาเล่นเยอะครับ แต่ตอนเซิร์ฟเปิดไม่ lag นะแปลกเหมือนกัน มันเขาจะลองมันเขาจะเพิ่มดิสอะไรมั้ง มันก็เลยกลายเป็นว่า <sighs> อะไรเยอะขึ้นหน่อย2 รอบพอละมั้ง <sighs> วิธีเล่น PVP แล้ว เดี๋ยวผมลองตีทีมนี้ดูทีมนี้ไม่น่ามีอะไรยากแต่มันเป็น P100 นะ <sighs> ผมเจอ P100 นะบางทีผมก็แบบขี้เกียจเล่นก็มีนะก็จะแบบ หาตัวเวลมา เฮ้ย วันนี้นะผมก็ใส่บินเข้าไปซะเขาไม่มีการบินนะ ก็ใส่ไปก่อนนะมันถึงไหนถึงกันนะอ่ะ ดูด้านล่างดูด้านบนนะครับ โอ้ยได้กระเป๋าวะ ได้กระเป๋าอย่างนี้กูก็หวานเจี๊ยบดิ อืม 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 อืมตายหาหมดเลยไม่เล่นก็ได้ เนี่ยครับผมไม่ค่อยชอบทีม P100 เท่าไหร่คือแบบ3 ตัวอย่างเงี้ยแล้วแม่งอะไรไอ้แล้วอะไรนะ ไอ้เพิ่มแร่พันธุ์อะแล้วแบบเพิ่มทั้งทีมมาพ่อมึงอะ มึงเพิ่มให้มันมีแบบอันนี้หน่อยดิ มึงเล่นเพิ่มโอ้โห เพิ่มขนาดนี้มึงอันนี้เถอะ <laughs> แต่ผมว่าทำไมผมมีตัวเดียวแล้วทำไมมันไม่เพิ่มพีเลยนะมันไม่เพิ่มแร่พันธุ์เขาแบบทั้งทีมบ้างวะ หรือเขามีกำหนดของเขาอยู่แต่แค่ผมไม่รู้นะรอมาเป็นดราม่าก่อน <laughs> เดี๋ยววันไหนช่องผมไปดราม่าเดี๋ยววันนั้นผมจะดังละสบายใจละ <laughs> ไม่ดีนะดังแล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่กลัวติวเตอร์ผมรู้แล้วเขาจะมาด่าผม โหติวเตอร์เขามายุ่งกับชีวิตขนาดนั้นเลย ไม่ได้ยุ่งครับผมจ้างเขาให้มายุ่งกับชีวิตผมเองแหละ เหนื่อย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  อาเนียก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเกียร์เขาไม่สุดด้วยแหละ ถ้าเกียร์สุดก็น่ากลัวแต่เกียร์เขาไม่สุด จบ โอเคบอสมืดโอเคทีม5ทีมนี้เล่นง่ายครับทีมนี้ เปิดเวลมา พวกทีมบินแล้วแบบเกียร์ไม่ตึงอะผมก็จะบอกว่าเล่นง่ายนะ ยกเว้นว่าโคนี่บินมาจะโหดทะลุโลกอีกเหมือนรอบที่แล้วผมทำคลิปตอนผมอ่านคลิปไหนสักคลิปนี่แหละที่มันแบบโคนี่บินแบบ ตีสามตายไม่ยอมตายนั่นน่ะ อย่างเกลียดเลยตายก็ไม่ตายอ่ะ เฮียหลบอย่างแน่นเลยแล้วเขาเกียร์อย่างแบบเกียร์ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันทุกคนอ่ะ แต่เฮียอะไรเนี่ยทำไมโคนี่ไอทีมนั้นแบบ เหมือนแม่งหลบไม่เหมือนแบบเหมือนมันเห็นกระสุนแบบยังไงอะกระสุน1 เมตรต่อวินาทีอะ แม่งหลบเอวพลิ้วจัดเลยอะอย่างกำ อย่างเวนเลย อันนี้มีอัพมืดนะผมก็เลยไม่เล่นด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีอัพอะไรนะครับแต่มีทีม P100 กับหยุด5นะครับมีรอนด้วยไปลองเล่นดูครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เสียแล้วครับ <laughs> ตั้งแต่อัด YouTube เข้ามาผมก็แบบใจเย็นลงขึ้นเยอะเลยนะผมเนาะ ก่อนอัด YouTube นี่คือผมใจร้อนมากนะครับผมแบบเล่นทั้งวันนะ <laughs> แต่นี่คือเล่นแค่ตอนอัดนะอัดเสร็จผมก็ไปเคลียร์ stage พิเศษอีกนิดหน่อยก็พอละ จากปกติที่เล่นทั้งวันนะผมก็แบบอ๋อเดี๋ยวต้องเก็บของอันนี้ไว้อะไรนะอัดเอาไปอัดวิดีโออะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำคอนเทนต์แบบนี้นะมันก็กลายเป็นว่า ทำอะไรก็จิตใจสงบสุขขึ้นเยอะเลยนะครับพีร้อยบ้านพ่อมึงอีกแล้วเนี่ยดูดิดูพีร้อยบ้านมันดิโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยพี่เฮ้ยแล้วทีมกูทำไมไม่เอาตัวออกบ้างอะบอทมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวบ้านจะระเบิดอยู่แล้วเฮ้ย โดนกินโทคีมันตันดียังวะ กูไม่ใช่ละเดี๋ยวก่อน ขออนุญาตอัดไปหน้าบ้านมึงเลยนะครับ โดนฟาดโอเคโดนโถมเข้าไป อัดเข้าไปอันนี้ทำไม ทีมมึงตัวอะไรมันเสกโล่วะเนี่ย แล้วทีมกูแบบโอ้โหแร่ไม่ขึ้นด้วย ใช้แร่เยอะเกิน โอ้โห โอ้ กูเลิกกูยอมแพ้ก็ได้ไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะขนาดเนี้ย เกียร์กูแบบโอ้ รออัพมืดก่อนเดี๋ยวอัพมืดมารอบนี้ผมได้ ทีม2ทีม5เพราะรอบนี้ผมได้อัพมืดผมมีความรู้สึกว่าผมจะได้อัพมืด ถ้าผมไม่ได้อีกก็ มันก็ถือว่าเป็นแล้วนะผมก็เหมือนเป็นอะไรนะอีกด้านหนึ่งของเกของ creator นะที่แบบ creator ส่วนมากคือแบบโอ้โหสุ่มได้สุ่มได้นะผมคืออีกด้านหนึ่งเลยนะผมสุ่มเหี้ยอะไรก็ไม่ได้นะครับ เขาไอ้พวกนั้นก็เป็นอะไรนะ creator สาย สายแบบสว่างนะผมเนาะผมอันนี้ creator สายมืดนะครับตอนนี้ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ดีสักอย่างเลยนะผมเนาะ ตัว meta ที่ได้ล่าสุดก็มีตัวเลยนะ <laughs> บาวแสงโสมตัวเดียว แม่งเลยคือต้นปีดวงดีนะท้ายปีมาดวงแบบส้นตีนหมาแดกส้นตีนหมามาก โอเค ขนนกหมดแล้วมั้งหมดแล้วนะครับแล้วไปอัพเกียร์ครับ อัพเร็วๆนะครับผมไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเยอะนะครับอัพก็จบนะครับ อัพแล้วก็ไปต่อนะครับ มานี้ไม่รู้จะอัพอะไรครับอัพไซมอนแล้วกันเอ้ยอัพไอเฮียนี่ดีกว่าเอ็ดเวิร์ดนะ เฮียได้มา2ตัวบ้านป้ามันนะ โอ้โหแล้วได้แบบได้ติดกันเลยนะ อย่างเฮียเกม เขาพูดตามตรง ปึ้มนะครับก็ได้มา วันนี้วันอะไรนะวันนี้วันศุกร์ใช่ป่ะ แล้วก็มาย่อยของสักชิ้นหนึ่งนะเอาของพวกแบบดาวเดียวออกไปย่อยนะครับ จบนะครับผมเนาะ แล้วก็เหลืออีเวนต์หนึ่งนะผมเนาะไปวิ่งชนกลวยนะผมเนาะ วิธีจบเร็วๆนะผมเนาะปั๊บปั๊บปั๊บวิ่งมาอุ๊ยอุ๊ยมองไม่เห็นทาง เผลอชนกลวยตายหาเบิดเลยเนี่ย โอ้แม่งเลยได้ของมาวะปรึบปรึบอุ้ยปรึบนี่ฮิวฮิวฮิวกันตายนะครับสุดท้ายก็ตาย สุดท้ายก็โดนเธอหลอกหลอกอะไรนะ ใช่ปะร้องเพลงถูกปะ มันมีเพลงแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะไม่รู้ เลือดทำไมมา3,700เองวะกูก็ใส่เกียร์มึงให้ตั้งอ๋อผมไม่ได้ใส่เกียร์เลือดให้นี่หว่าตัวนี้ผมใส่เกียร์อะไรนะผมเน้นให้มันออกปฏิบัติการอะผมแบบเน้นให้มันออกไปแบบออกไปยิงชาวบ้านเขาอะ สุดท้ายแม่งออกช้าอยู่ดี7 วิอะ ต้องขึ้นแม็กอะ จบครับเราก็ได้ของครบแล้วนะผมเนาะเราก็รับมานะครับ รับมานะครับ แร็กนาคริมสันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ไปเล่นที่กิลครับวันนี้ติวกิวอใช่ป่ะวันนี้ มีคนเปิดไปแล้วนะเปิดประเด็นไปก่อนผมละ โหมันตีง่ายวะ มา มันไม่โหดอ่ะมันกิวผมเขาเพิ่งกลับมาเล่นดีๆกันไม่นานนี่เองมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ก็เลยมีแต่ทีมอะไรให้ตีแบบง่ายๆเป็นง่ายๆอย่างเงี้ยเออไม่ใช่ง่ายๆเขาเรียกว่าตีง่ายๆนะผมเนาะ ผมไม่ค่อยชอบบินเท่าไหร่นะบินบางทีแบบ มันมาตีบ้านผมแล้วไอ้ทีมเขาเหลืออะไรนะตัวยืนตัวหนึ่งอะแล้วแบบยืนค้ำเป็นชั่วโมงอะแม่งเลย ผมเคยเล่นรอบนึงอะแล้วแบบบาวช้างไม่ยืนค้ำเป็นชั่วโมงเลยไม่ยอมตายอะแล้วก็มีตัวบินตัวหนึ่งเนี้ยไปตีบ้านผมอะตีสองทีอะ โห คือผมไม่ใส่กันบินไงไม่รู้จะใส่ไปทำไม เนี่ยคือบางทีถ้าเกิดมันตีได้มันก็ตีสบายแล้วเห็นไหม ชิวๆครับก็จบนะครับจบแล้วเนี่ย ใสๆครับถ้าเขาไม่อันนี้มานะ ถ้าเขาไม่ดันกลับบ้านไปนะ ถึงดันกลับไปก็ไร้บอยนะครับทีมเขาเนาะ คือผม win rate 100% อยู่แล้วตอนนี้ จบนะครับ ใส่ที่คาดผมก่อน ผมตอนนี้ผมยาวนะครับผมซิ่วอยู่เนาะ คือขี้เกียจตัดผมมาแหละไม่ใช่อะไรหรอก อุ้ยร้านนี้ดูเหมือนตียากผมให้ กิวของคนอื่นเขาตีก็ได้มั้งเนี่ยโอ้ ผมเปิดก่อนก็ได้อะ จะได้เปิดเป็นลู่ทางให้เพื่อนๆนะผมเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เบอร์ใครนะมันเป็นเบอร์สำรองของผมนะครับผมเนาะ ตีไปครับตีไปตีไปง่ายๆครับไม่ยากไม่ยาก นี่จบแล้วเนี่ยเห็นไหมสบายสบายนะครับ คือใครก็ตีได้อะกิวผมแบบผมว่าทุกคนตีได้มั้งกิวผมอะไม่ใช่กิวผมด้วยคือที่ผมอยู่อะกิวที่ผมอยู่อะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนผมดังๆเดี๋ยวค่อยไปออกกิวนี่ไปแล้วไปเปิดกิวตัวเองดีกว่านะครับ คือผมอยู่กิวเขาเพราะว่าผมอยู่ในกลุ่มไลน์เขาไงแล้วคือผมตอนแรกผมแบบมีจินตนาการในหัวแบบกลุ่มไลน์ทุกคนต้องแบบมาช่วยกันวางแผนตีกิวเอา guild war อันนี้นะเดี๋ยวตีตรงนี้นะผมว่าเอาตัวนี้ออกแล้วตัวนี้เข้าไปใส่ดีกว่าไหมตอนนี้วันนี้คือภาพในหัวผมนะผมเข้าไปจริงแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย เงียบกิ๊บ เหมือนมีไว้ให้มันมีเฉยๆอะ ผมแบบโอ้ผิดหวังจัดเลยอะ <laughs> โอเคโอ้ยลืมตี guild raid ครับ น้ำแม่งชอบเหลือแบบ 7% 8% นะ แล้วผมก็บ้าจี้ตีนะ ก็ตีตีไปก็ผมแบบ ก็ตัวผมเป็นไฟอะ คือผมไปตีน้ำก็ได้นะตัวน้ำผมก็มีนะแต่มันเป็นไหวพริบมันเป็นว่องไวอะ มันไม่ใช่ไหวพริบอะดิ ไม่มีไหวพริบน้ำไหมนะมีแต่อะไรนะ ไอ้เซลลี่ดาวินชีอะ ดูนะครับวิธีตีผมนะความจริงผมปล่อยทีมเดียวเลยก็ได้นะ ทีม2ก็ได้อะ ทีม2เอาไว้เป็นพวกรถนะรถต้านนะผมเนาะ ทีม1นี่คือเป็นตัว damage นะครับทีม2นี่ผมจะ fix ไว้เลยนะจะเป็น2ตัวนี้2ตัวนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ส่วนมากผมจะใส่ตัว re skill เข้าไปนะตรง2ตำแหน่งนั้นนะครับแต่พอดีว่าไฟผมมันเป็น re skill มันมีฟิเลน re skill อยู่แล้วนะผมก็เลยเอาฟิเลนใส่ทีม1ไปเลยนะครับจบไปนะครับเนี่ยเห็นไหมคือฟิเลนมัน re skill อยู่แล้วก็ให้มัน re skill ตีตบตับตบตับไปนะครับ แล้วฟิเลนมันออกง่ายไง ผมก็เปิดทีม1เลยก็ได้นะความจริงมันก็เป็น damage อยู่แล้วแต่บางทีเงี้ยคือโล่มาขึ้นไม่ทันเนี้ยผมก็ต้องเปิดทีม2มาบ้างเนาะ ตายจบ ง่าย raid complete นะครับ แล้วก็ไปที่ไหนครับ ไปที่ dice ลูกเต๋าเนาะ ลูกเต๋าลูกเต๋าอ้าวผมลืมอะไรเนี่ย special พิเศษอีกรอบหนึ่งเหรอ ตัวนี้ก็ได้ ก็ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์รอบเดียวเอาลุงยุทธไปตีเลยก็ได้ครับลุงยุทธเขาแกตึงอยู่แล้ว นี่ลุงยุทธโอ้โหตัวอย่างโหดแล้วมาตีอะไรครับเนี่ย ตีที่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มีอาเนียเถื่อนกับอาเนียจริงเมื่อกี้ <laughs> อาเนียเถื่อน700กับอาเนียจริงเฮ้ยไม่ใช่ดิอาเนียจริงมันต้อง700เนาะอาเนียเถื่อนต้องสุ่มเอานะครับผมเนาะ บางทีอาเนียเถื่อนอาจจะแพงกว่าอาเนียจริงก็ได้นะบางทีนะ <laughs> โอเค one last time ปะ ถ้าเกิดผมได้อะไรนะตั๋วอีกอันหนึ่งผมก็มีโอกาสอันนี้เนาะโอเคหนึ่งได้ปะหนึ่งได้ปะหนึ่งได้ปะขอหนึ่งได้ไหมขอหนึ่งได้ไหมหนึ่ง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  หกเฮ้ยหกหกโอ้โหเฮียหนึ่ง สี่ one forward โอ้โห เกมสามโอเค คนดูยังมีดวงนะผมได้เห็นผมสุ่มมันนี้อยู่เนาะ สี่เหรอไปไหนเนี่ย ถอยกลับไปห้าโอ้โห มึงให้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มาไปทำหอกอะไรได้วะกูถามจริงเกมโอเคครับ ลอยนะครับถ้าลอยไม่ใช่ลอยออกมือใครนะยอนะครับถ้ายอออกนะ หวานเจี๊ยบครับผมเดี๋ยวผมอัดคลิปโดดเชือกเลยสัก200แล้วกันนะ200ที non stop นะครับ เดี๋ยวอัดลง Shorts นะผมเนาะ ออกกำลังกายครับมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันก็ออกกำลังกายมันก็ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้มือปัดโทรศัพท์ครับมาเกือบพุ่งแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงลมปะผมว่าได้ยินนะเสียงลมน่าจะเข้าผมเปิดพัดลมเบอร์2ทึมดึมลอยโอ้โหลอยมันพ่อมาลอยมาเป็นหัวเลยมนๆเลยกูนึกว่าโดเรมอน งามหน้า3 4 5 6 7 8 9เลข9เลขสวยเลขดีที่สุดละ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องดูกูโดดเชือกละ สรุปคนดูยังไม่ถึง100เนาะไอคลิปนั้นอะใช่ปะถึงยังวะ จำไม่ได้ ก็ผมเห็นคนดูมันมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะแปลกเหมือนกันนะ ลอยผมมือปิดนะผมมือปิดผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น ปั้งลอยใช่ไหมตัวดีโอ้โหคีย์บอร์ดเกิร์ลโคนี่พ่อมึงตาย คือผมเห็นนะบางคนก็แบบสุ่มได้สุ่มได้เอาสุ่มได้เอานะบางคนมันสุ่มไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าหมดเป็นหมื่นบ้างผมเห็นในกลุ่ม Line Ranger ผมเห็นบอกว่าเขาหมดเป็นหมื่นไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะผมเนาะได้จุ้มเหม่งมา 3-4 ตัว <laughs> ก็ หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวดูอันนี้ดิ ผมมีตั๋วเนี่ยอยู่6ใบ ไม่สุ่มนะไม่สุ่มไม่สุ่มไม่สุ่ม นี่แลกอะไรได้บ้าง230มีตั๋วให้แลกไหม ไม่มี ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับผมเนาะเพราะผมใช้ไปหมดแล้วเนาะ contribute กิลนะครับผมเนาะใครเล่นเกมทุกวันนะผมเนาะมาเข้ากิลผมหน่อยนะผมเนาะ <laughs> ตอนนี้กิลผมไม่มีใครเล่นแล้วนะผมก็ไม่เล่นเหมือนกันนะผมเนาะ <laughs> ยอมไม่ออกอ่ะ ยังมีโอกาสถ้าผมเรายังมีโอกาสอีกตั้งเดือนหนึ่งนะผมเนาะเดี๋ยวก็ได้ของจากตัวนี้อีกนะผมเนาะ เพราะว่าผมน่าจะได้อันนี้ถึงอยู่นะ คิดว่าผมได้วิ่งได้ถึงสัก3.5 ล้านนะแน่พอแถว3.5 ล้าน แล้วก็ได้พวก rank reward เนาะก็แน่ได้สักประมาณเนี้ย15 ใบเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันประมาณอาทิตย์ในใช่ปะ ประมาณกลางๆเดือนนะผมเนาะหลังสอบ GAT PAT อะไรเสร็จเดี๋ยวก็มาสุ่มอีกรอบนะผมชิวๆนะชิวๆชิวๆแหละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมคิดว่าเกียร์มืดแน่เข้านะ ใช่ปะ ประมาณวันเสาร์อาทิตย์ปะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วผมจะทำที่อะไรเนี่ยระหว่างรอของมาเนี่ย ไม่รู้นะผมเนาะแต่ขอนะผมเนาะเกียร์มืดนะครับ นี่อัดให้บอสมืดได้ถ้ากูได้นะเกมกูบอกเลยกูแบบหวัดเจี๊ยบอะเดี๋ยววิ่งขึ้นดอย12 กิโลให้ดูนะครับไม่ใช่ดอยที่เขาวิ่งกันนะไอ้นี่นะ ไอ้ไม่ใช่ดอยอะไรนะดอยที่มหาลัยชื่อดังแถวภาคเหนือเขาวิ่งกันนะไม่ใช่นะผมเนาะอันนี้ดอยหลังบ้านผมเองครับ โอ เคครับหมดละหมดทุกอย่างละพอละวันนี้หมดอารมณ์หมดทุกอย่างเลยไปไปไปจบจบ